ผมอายุ ยี่สิบหก ตัวเขาเองเนี่ยค่ะไม่มีอารมณ์กับผู้หญิงนะคะ มันเกิดจากฮอร์โมนเพศชายต่ำหรือเปล่านะคะ คือผมเองไม่เคยตรวจฮอร์โมนหรอกนะคะ ยิ่งเป็น แอล จี บี ที ด้วยเนี่ย สายตามองเนี่ยนะคะ ใจเขาก็ชอบชายก็มีอารมณ์นะ อยากมีอะไรกับผู้ชายจะทำยังไงดี คือเขาเองอยากให้เขามีอารมณ์กับเพศหญิงนะคะ แต่ว่ามองผู้หญิงเนี่ยใจมันก็ไม่ชอบ มันจะทำยังไงดีคะคุณหมอ มียาหรือว่าไปตรวจไปเพิ่มฮอร์โมนให้ให้กลับมาชอบผู้หญิง อยากมีเซ็กกับผู้หญิงได้ไหมคะค่ะ
คนเป็น
ค่ะ
ตุ๊ดเป็นเกย์หรือเป็นกระเทยก็อยากให้กลับมาเป็นผู้ชายนะคะ แต่ปัจจุบันเชื่อว่าเป็นเรื่องของพันธุกรรมเป็นเรื่องของยีนสั่งมานะคะ
อืม
ดังนั้นมันก็เป็นการที่ดัดยาก แต่ยังไงก็ตามสิ่งแวดล้อมช่วยเหลือนะคะ ในรายนี้นะคะ
ค่ะ
รู้สึกว่าตัวเองไม่อยากเป็น
อืม
ผู้ชาย รักชายรักชายนะคะ ก็จะต้อง <laughs> เราก็จะต้องมีสิ่งแวดล้อมก็คือไปอยู่กับนะคะ
<laughs>
อยู่กับฝ่ายชายมากขึ้นนะคะ แล้วก็แต่แต่จริงๆแล้วสิ่งเหล่านี้ปรับได้ต่างๆ สุดท้ายเราจะเห็นว่ามีคู่หนึ่งก็เป็น
ค่ะ
ชายรักทอม แล้วสุดท้ายทอมก็เปลี่ยนมาเป็นผู้หญิงเพื่อชายคนนี้นะคะ
อืม
ดังนั้นถามว่าเปลี่ยนได้ไหม
ค่ะ
เปลี่ยนได้แต่ไม่ทั้งหมดนะคะ ถ้า ยี่สิบหก ปีนี่ก็เรียกว่าค่อนข้างชัดเจน เพราะว่าหลักเกณฑ์ของการแปลงเพศเนี่ยนะคะ ก็คือต้องเกิน ยี่สิบ ปีขึ้นไปนะคะ
อืม
ดังนั้นก็เรียกว่าอาจจะชัดเจนก็ต้องดูอีก
ค่ะ
จริงๆก็ยังเปลี่ยนได้อีกนะคะ ก็ยังเปลี่ยนได้เพราะสิ่งเหล่านี้มันอยู่ที่ใจนะคะ อยู่ อยู่ที่ใจ อยู่ที่ฮอร์โมน อยู่ที่สิ่งแวดล้อมหลายๆอย่างนะคะ
ค่ะ แต่ไม่ใช่ว่าฉันอยากรักผู้หญิง ฉันไปฉีดฮอร์โมนเพศชายเข้าไปเติมเข้าไปอย่างนั้นมันไม่ได้ช่วยแก้อะไรใช่ไหมคุณหมอ
ใช่ค่ะ ก็คือเป็นการฉีดฮอร์โมนเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นสิ่งภายนอก คือคนปรารถนาเป็นผู้ชายก่อน
อืม
ถึงจะไปฉีดฮอร์โมนผู้ชาย
<laughs>
ไม่ใช่ว่าไปฉีดฮอร์โมนเพศชายแล้วจะเป็นผู้ชาย
ค่ะค่ะค่ะ
นะคะ ก็คือมันอยู่ที่ใจ เรารู้จักว่าเราเป็นใคร และเราต้องการ โอ้ นี่กว่าจะแปลงเพศเนี่ย เราต้องไปคุยกับจิตแพทย์นะคะ
อืม
แล้วถ้าเราอายุน้อยเราต้องคุยกับพ่อแม่เราให้เข้าใจก่อน และต้องถามเราดีๆ ถามตัวเองให้ดี บางทีต้องสองครั้งนะคะ ต้องไปพบแพทย์สองสามครั้งเพื่อยืนยันสิ่งเหล่านี้นะคะ ดังนั้นอายุที่ไม่ ไม่ทำนะคะ ไม่ทำ
ค่ะ
ตามความต้องการคือต่ำกว่า ยี่สิบ นะคะ ถ้าจะต่ำกว่า ยี่สิบ ก็อาจจะต้องให้พ่อแม่มาคุยด้วย ถ้าจะทำนะคะ เพราะว่ายังอาจจะไม่รู้จักตัวเองดีนัก แต่ถ้าอายุ ยี่สิบหก แล้วนะคะ ก็ถามตนเองว่าเป็นอย่างไรนะคะ และปัจจุบันเรื่องของ
อืม
แอล จี บี ที นะคะ คิว พลัส อะไรต่างๆเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่เปิดกว้างมาก
ค่ะ
แล้วก็สังคมเรายอมรับ ขอให้เป็นคนดี เพศไหนไม่ได้สำคัญนะคะ
อืม
สังคมเรายอมรับมอตโต้นี้เลยนะคะ
รักคืออะไร